สวัสดีทุกคน หลังจากที่เจ้าลูกแมวของเราอายุครบหนึ่งเดือนแล้วนั้น ฉันก็พามันลงมาแล่นเล่นเกือบทุกวันนะ ก็เพื่อที่ว่าให้นางชินกับพื้นที่บริเวณบ้านของฉัน ก็โดยที่ความที่เขายังเด็กอยู่นะ เขาก็เลยไม่ค่อยได้เดินไปไหนเท่าไหร่ จะอยู่แต่ที่นี่แหละ ก็จะเดินขึ้นเดินลงถนนกับขี้ดินนั่นแหละ ทุกคนหวัดดีหนูเฉียวอ้ายนะ มาเต้นดึงดังดึงดังดึงดังกับหนูไหมนะ ออกกำลังกายยามเย็นกันดึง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 แต่ดูหน้าตามันดูมาให้ความร่วมมือกับฉันมากเลย สวัสดีครับ ผมเสี่ยวไปมาเต้นดึงดัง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  สวัสดีครับ ผมอาฟูวันนี้ก็มาเซฮายมาเต้นดึงดังดึงดังดึงดังดึงดึงดังดึงดึงดังดึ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 งดังหน้าตาแบบนี้มันคงด่าฉันใช่ไหมเนี่ย มาดูการต่อสู้ที่ชาญฉลาดที่สุดเลย คู่ในระยะไกลไม่ต้องเดินเข้าไปคิดว่าไก่กลัวเหรอเออไก่กลัวเว้ย เพ้อแป๊บเดียวมันมุดเข้าไปในดงป่าแล้ว อย่าละสายตากับพวกมันเด็ดขาดเลย และล่าสุดฉันก็ใช้ให้แม่มันไปคาบลูกมันมา มันก็คาบลูกมันมาอย่างทุลักทุเลนั่นแหละ กว่ามันจะคาบมาออกมาได้ดูหัวลูกมันจะหลุดเลยนั้นดูดู เอ้า ฉันนึกว่ามันจะคาบมาวางหน้าฉัน มันละคาบขึ้นบ้านเลย ฉันก็เลยทำการจัดส่งลูกแมวอีกสองตัวมันขึ้นบ้านไปพร้อมกับมันเลย ก็กะว่าให้มันไปนอนกินนมแม่อยู่ข้างบนบ้านนั่นแหละ แต่ปรากฏว่า มันก็ลงมาตามฉัน แต่ด้วยความเป็นฉัน เออ ฉันก็จับมันมาเล่นเลยสิ อย่าเพิ่งขึ้นนะเออ วันนี้ฉันขอเล่าเรื่องของแม่เขานะ จริงๆแล้วเจ้าเสี่ยวเออนี่เพิ่งมาอยู่กับเราตอนโตนะ ตอนเด็กเราไม่รู้ว่าเขาอยู่กับใครมานะ อยู่มาวันนึงก็เจอแมวตัวนี้แหละมาอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับบาดแผลเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ด้วยความสงสารเนี่ยก็ทำแผลให้นาง ฉันก็ทำแผลแมวไม่เป็นหรอกฉันก็เอาแอลกอฮอล์คนนี่แหละเช็ดให้มัน แล้วก็ยาแดง อยู่ไปอยู่มาฉันติดมัน มันติดฉัน เจ้าเสี่ยวเออนี้เป็นแมวที่รู้จักความนะ รู้จักขี้รู้จักทมนะ ได้หนูได้กับแกมันก็คาบมาให้ฉัน มันคาบมาทีไรฉันละปวดหัวทุกที โดยเฉพาะกับแกนี่ ตอนนี้คือโชคดีอย่างเดียวคือมันยังไม่คาบหมูขึ้นมาให้ฉัน ฉันละไม่รู้คนใจบาปคนไหนเอาแมวมาทิ้งดูสิมันทั้งน่ารักทั้งแสนรู้ขนาดนี้มาทิ้งมันได้ยังไง วันที่มันมาบ้านฉันมันน่าสงสารมากเลยนะ และฉันก็เลี้ยงมันมาเป็นเวลาสองปีกว่า ฉันรู้สึกว่านี่มันเป็นโชคชะตาของฉันเลยนะ ชีวิตฉันมีสีสันมากเลยนะ ตั้งแต่มีมันเข้ามาในชีวิต อาจจะปวดหัวกับมันบ้างไปบางครั้ง แต่มันก็มีความสุขนะ ไปแล้วทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อให้กำลังใจเจ้าเซลเออของเราด้วยนะ